แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะ
ครับว่าการค้าขายวันศุกร์ไม่ได้ผิดหลักศาสนาใด ๆ ทั้งสิ้น เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัว เพราะฉะนั้นให้มาเปิดการค้าขายอย่างปกติโดยเจ้าหน้าที่
ไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเทิดทูนศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเทิดทูนศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย คนดีไม่มี วันตาย
พวกเราชาวสงขลา เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน และรู้รักสามัคคี เพื่อความสงบสุขของชาติไทยตลอดไป
ของชาติไทยตลอดไป
ทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใคร
ตลอดเวลาที่ท่านอยู่ที่สงขลานี้ ท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นนักพัฒนาเป็นคนที่ ร่วม แก้ปัญหากับพี่น้องประชาชนทุกระดับ ช่วยกันขับเคลื่อนจังหวัดสงขลา ไปสู่เป้าหมาย ของการพัฒนาให้เป็นประตูสู่อาเซียน ซึ่ง เป็นเรื่องสำคัญมากและท่านก็ขับเคลื่อนทุกเรื่องที่เป็นปัญหาของสงขลา จะ พูดได้ว่าท่านเป็นคนลงมาลุยปัญหาถึงลูกถึงคนถึงพื้นที่ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พวกเรา ประทับใจ
ในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนั้น เห็นว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานั้นนะครับท่านกฤษฎาบุญราชเป็นนักคิดนะครับเป็นนักพัฒนา แล้วก็ในงานของการบูรณาการหัวหน้าส่วนต่างๆนั้น เห็นว่าท่านเป็นคนหนึ่งที่สามารถโน้มน้าวนะครับให้กับหัวหน้าส่วนราชการทั้งหมดนั้น ได้รวมใจเป็นหนึ่งเพื่อที่จะพัฒนาจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็ที่ชื่นชอบท่านมากที่สุดก็คือ ท่านทำงานหนักมากทั้งๆที่ท่านเองไม่ได้เป็นคนจังหวัดสงขลาแต่ท่านทำประโยชน์ให้กับจังหวัดสงขลาเป็นอย่างมากนะครับ ก็ขอให้คุณงามความดีที่ท่านได้สะสมมาในวันนี้นะครับสนับสนุนให้ท่านนั้นได้มีตำแหน่งเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานต่อไป
เรื่องประเพณีวัฒนธรรมของพี่น้อง โดยรวมเนี่ยท่านเข้าใจดีอยู่แล้ว เมื่อมาเข้าใจวิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิมเนี่ยนะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ที่ดีที่สุดที่ผมมองว่าท่านกฤษฎาบุญราชมีส่วนนี้อยู่นะครับ และก็ที่สำคัญที่ทำงานเนี่ยท่านแสดงความจริงใจออกมาให้เห็น หลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายกิจกรรมที่เราทำงานร่วมกันมานะครับ พวกเราเองได้ทำงานร่วมกับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาเนี่ยนะครับตั้งหลายท่านรวม30 กว่าปีเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนมากันตั้งหลายท่าน แต่ว่า มันเป็นกรณีพิเศษแต่ละท่านแต่ท่านกฤษฎาเนี่ยผมมองเห็นใน การเข้าใจถึงวิถีชีวิตของพี่น้อง ทุกภาคส่วนทั้งพี่น้องมุสลิมทั้งพี่น้องชาวพุทธและศาสนิกอื่นๆนะครับ
จังหวัดสงขลาเรามีผู้ว่าราชการที่อยู่ในใจของภาคเอกชนเนี่ยไม่มากนัก ท่านกฤษฎาบุญราชนะครับ เราทุกคนยอมรับ ทำงานร่วมกับท่านตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอท่านนะครับในช่วงที่เกิดระเบิด ท่านก็ใช้ความสามารถและก็ใช้ประสบการณ์ของท่านเนี่ยมาแก้ปัญหาทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี ต่อจากนั้นก็ในเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมในหลายๆเรื่องครับที่ท่านได้ทำงานแล้วก็ถือว่า ประสบความสำเร็จหลายอย่างท่านก็ทำอยู่เบื้องหลังนะครับซึ่งภาคเอกชนเราเนี่ยคลุกคลีอยู่กับท่านเนี่ยเราทราบดีนะครับ สุดท้าย ก็อยากจะให้ท่านไปนะครับ ความตั้งใจก็อยากจะให้ท่านไปสักปีที่แล้วนะครับเนื่องจากว่าถ้าไม่ให้ท่านไปเนี่ยท่านก็คงไม่ใหญ่ขึ้นนะครับทีนี้เมื่อท่านไปแล้วเราก็เสียดายแต่เราก็คิดถึงท่านนะครับ
ครับถามว่าสื่อมวลชนมีความรู้สึกอย่างไรกับท่านกฤษฎาบุญราช ผมอยู่ท่านผู้ว่ามาหลายท่านผู้ว่าแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่า สื่อมวลชนมีความประทับใจกับท่านผู้ว่ากฤษฎาบุญราชมากนะครับ ทั้งนี้ที่ผมสังเกตอาจจะเพราะว่า ท่านผู้ว่ากฤษฎาเนี่ย เข้าใจบทบาทและภารกิจของสื่อมวลชนเป็นอย่างดีนะครับ ที่ผมติดตามดูแล้ว ยังไม่พบว่ามีสื่อมวลชน แขนงใดคนใดนะครับ ที่ได้กล่าวในทางไม่ดีกับทางท่านผู้ว่ากฤษฎาบุญราชนะครับ มีแต่ยกย่องนะครับในความซื่อสัตย์ซื่อตรง และก็จริงจังและจริงใจในการทำงาน
ตั้งแต่ท่านมาอยู่ที่จังหวัดสงขลาเนี่ยผมในฐานะชาวบ้านในฐานะเป็นเกษตรกร และได้ร่วมงานกับท่านบ่อยครั้งรู้สึกขอชมเชยนะว่าผู้ว่าท่านนี้ ถึงลูกถึงคนพูดอะไรจริงจังไม่เรียกว่าไม่อ้อมค้อมอะไรเท่าไหร่ให้ถูกใจประชาชนเยอะที่สุด ผมเคยผ่านงานกับผู้ว่ามาแล้วเยอะแยะมากมายท่านอื่นก็ดีเหมือนกันแต่ว่าท่านนี้ผมถือว่ากระชับมากกว่าเพื่อน สิ่งที่ผมประทับใจนั้น มีอะไรรวดเร็วนะครับอย่างทำงานกับชุมชนเนี่ย ผมชี้แนะให้ได้ว่าหลายเรื่องที่ท่านกำหนดไว้ อย่างที่ขึ้นชื่อลือชาดูเวลานี้ ทุกโรงเรียนจะเห็นภาพว่าให้แหลงใต้ไหว้สวยแล้วเติมอีกนิดหนึ่งว่าใช้ผ้ากอยอผมเวลาเจอท่านผู้ว่าเนี่ยนึกละอายนะครับแต่วันไหนไม่ได้ใส่ผ้ากอยอไปเพราะว่านั่งคุยกับท่านผู้ว่าบ่อยๆท่านผู้ว่ากลัวกระแหนกระแหนว่าเท่าแต่คุยอย่างเดียวก็ไม่กล้าแต่วิธีทำงานของท่านผู้ว่าท่านนี้นะครับผมไม่ได้ชมเชยหรอกแต่ว่าไปตามเนื้อผ้าเนื้องานท่านรวดเร็วว่องไวนะครับแล้วก็การเข้าพบปะหารือกับท่านเนี่ยไม่มีพิธีตองอะไรมากมายนะครับเข้าไปกลงๆบอกกันกลงๆง่ายๆ อย่างที่เห็นภาพชัดๆอยู่เวลานี้นะครับท่านผู้ว่าเนี่ยก็เน้นหนักว่าทำอย่างไรคนสงขลาให้รักสงขลาให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นท่านเดินทางไปรับตำแหน่งใหม่เนี่ย ทุกคนนะครับผมนึกว่าพอใจมากที่สุดเพราะว่ามาอยู่ไม่นานเนี่ยมาอยู่ไม่นานได้สักพักหนึ่งผมนึกว่าไอ้ตรงนี้เราต้องเข้าใจหลักการวิธีการนะครับอยู่นานกันไม่ได้ต้องโยกย้ายกันไปแต่ท่านโยกย้ายไปเที่ยวนี้นะครับเราภูมิใจเป็นอย่างสูงเป็นอย่างมากเพราะว่าไปได้ดีไปได้คะแนนนิยมเยอะแยะมากมายเนี่ยเราจังหวัดสงขลาเนี่ยถึงท่านจะมาใหม่อยู่กับพวกเราไม่นานนะครับแต่ท่านขยับไปเนี่ยรู้สึกว่าในช่องทางเหล่านี้ ผมและคณะนะครับทุกท่านผมนึกว่าเหมือนผมเนี่ยพอใจนะครับพอใจและดีใจมากๆ